สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนี่อยู่ในเกม Roblox นั่นเอง
วู้
พวกเรามาเล่นแม็กกระโดดสายลุงสะพานเออสะพานสายลุงเออ
สีสีสี สีสีแดงสีแดง
ขอบคุณ
อ่ะ
มันเป็นอะไรอีกเนี่ยเออเริ่มเริ่ม
สีเหลือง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 
เริ่มเกินไหม หรืออาจจะสลับกัน
สีสีนี่เออเออโอ้ยไอโอ
เอา กูแตะ
อ่ะมีคนตายด้วย ไปไปไป สีสีสีไม่ใช่ไม่ใช่สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ซิม
อ้าว
นั่นไง
อ๋อฉันฉันมีวิธีขี้โกงนะ ฉันมีวิธีขี้โกงลองไหม
ไม่ไม่อยากลองแล้ว
งั้นสีเขียวนะสีเขียว
โอเค
สีไม่ใช่สีสีม่วงสีม่วงสีม่วง
นั่นเหรอ
เออ
นั่น
อ่ะ
ไม่กูที่เริ่มมาจากไหนเป็นบอมคนเดียว หน้ากูผสมหน้าเลย โอ้ยอุตส่าห์เพิ่งทำสีแดง
ถ่ายต่อถ่ายต่อ
นี่กูเลยได้เริ่มไม่ตลอด
เดินไปสีอย่างสีส้มต่อไปสีส้ม
สีส่งมันบ่ได้
เอาไหมนะเออไปไป สีแดง สีแดง สีแดงเห็น
อีผากทั้งหยองมึง
ก็เดิน
หืม
เห็นดิเห็นดิมีกระพานละ
คอย
Amazing Becky you
อี
ดัดดัดดัดดาว
อี
Amazing
อื
Amazing Becky you ครับตอนนี้เขาผ่านแล้วนะครับโอ้โห
วี เออ ไม่งกระโดดไม่ถูกเลย
อืมดูแล้วนี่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 
เดี๋ยวกูขอไปใกล้ๆหน่อย อืมโอเค
ไปเลยเตรียมตัวนะครับคุณโอ
โอเค
ไป
เอามันกระโดดไม่ได้
<laughs> ทำไมเธอไม่กระโดด
จะลืม
เรามาดูศพที่ไอโอมันตายลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ และเราก็ได้สังหรณ์ใจว่ามันจะตายอีกครั้งนะครับมึง
เออโอ้ย
ว้า
no no
ใจเย็น เย้ตบมือ
อืมตบมือกัน
ครับโอ้มันจะผ่านนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นกัน
มันปึกมากเลยนะครับมันสอบที่หกจะตุ้ยมันจะบ้าตายมันเก่งมากเลยนะครับ แต่มันไม่อยากเล่น Roblox แต่ดิฉันบังคับมันให้เล่น Roblox แล้วก็มาถ่ายคลิปนี้นะครับ ซึ่งดิฉันใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับไม่ได้
เออ
ใช้คอมอะไรถ่าย
เออ
คุณเห็นนิ้วมือมันไหมครับ อ่าเล่นต่อไปครับคุณโอขอให้คุณชนะ
เออเดี๋ยวกันเดี๋ยว
สามนาทีต่อไป แงกแงกแมวแมวแมว อืม Amazing Becky you จัดจัดจัดดาว เออแบบนั้นแหละไปวิ่งกระโดดวิ่งกระโดด เออวิ่งกระโดดเพื่อนมีเพื่อนด้วยเออเพื่อนตก ไปรีบไปมันมันอลหนมากเลยตอนนี้
โอเคฉันรีบไป
เหมือนกับวิ่งหนีอะไรสักอย่าง
โอเค
ไปรีบไป โอ
สไลด์ไปเลย
้กระโดดด้วยนะ กระโดดเออ ด่านนี้คุณทำได้นะครับ เอา
อะไรอีกวะ เออกูน่าจะวิ่งแล้วกระโดดอีกนะ
ใช่คุณก็น่าจะวิ่งและกระโดด เออนั่นแหละ
อ้าวใส่สัตว์
หยุดพูดคำหยาบ
ขอโทษครับคุณน้อง
ไป ใจเย็นใจเย็นเออนะกระโดดเออ เออเออกระโดด กระโดด เออ
ทำโดนขีดเส้นแดงบ่โอเคกูขอใกล้ๆ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไป โอเค
เออน้องกับสิไปอยู่นั่นละ
เดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆโอเคกัน อืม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 
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กูไปกดยังผิด อืม นี่นี่จิ๋ว มึงงงวะ มึงงงวะ ว่ากูมาถึงตรงนี้เดี๋ยวจังได
อย่าพูดคำหยาบ สีสีนี้สีนี้สีม่วงสีม่วง เห็นไหมเห็นไหมเดินไปอีกเดินไปอีกเดินตรงเลยตรง เออเดินไป
โอเค
สีเหลือง
We get this day.
มันมันเลยไป Amazing make you ห้านาทีผ่านไปเขาก็ยังไม่จบเกม
ไม่รู้ไม่รู้
สลับกันเล่นไหมครับคุณโอ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
แต่นี่เป็นโทรศัพท์ของผมนะครับ
คุณไม่มี คุณไม่มีสิทธิ์จะมาขอผม
แต่นี่มันโทรศัพท์แม่มัดนะครับ
ผมยืมแม่
ไม่ใช่ครับคุณขอครับคุณไม่ได้ยืม
นะ ถึงบันไดล่อนหุ่นอีกแล้ว
ล่อนหรือว่าล่อง
ล่องหุ่น
โอ้สไลเดอร์ยักษ์ไปลง
ไปเลย
วิ
วิ่
บู
อืมโมกู
คุณทำได้ไหมครับ มานี่ครับ
ครับอย่า ก็สั่งกูไปให้มึงถ่ายคลิป
หยุด พูดคำหยาบทำไมครับคุณต้องใจเย็นนะครับ กระโดดวิ่งครับเออเออ กาสิไปอยู่
เออ
จบด้านนี้เด้อ
มันจะจมด้านนี้บ่
นี่
นู่นอีกไกล